สวัสดีครับพบกับ HobbyAndNerd กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะฮะ Happy Meal ในชุดของ Sonic the Hedgehog ภาค สาม นะครับผมก็รับกระแสหนังนะที่ฉายไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมส่วนตัวผมเองยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่าหนังมันฉายช่วงๆใกล้ๆปีใหม่นะคนเยอะนะฮะผมไม่ค่อยชอบคนเยอะนะฮะก็เลยไม่ได้ไปดูนะครับผมก็เลยพลาดอย่างน่าเสียดายเลยทีเดียวนะครับผม นะกรณีชิ้นนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะฮะก็คือออกมาเพื่อรับกระแสหนังโซนิคภาค สาม นะครับผมในชุดเนี่ยก็จะมีทั้งหมด แปด แบบนะฮะประกอบไปด้วยสามโซนิกนะฮะสองเทลนะฮะหนึ่งนัคเคิลแล้วก็สองชาโดว์นะครับผมเป็นตัวละครใหม่จากภาคนี้นะลูกเล่นหลักๆก็คือ กงล้อนะฮะใสและกลิ้งนะฮะมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะต่างแค่ตัวตุ๊กตุ่นที่แถมมาในชุดเท่านั้นนะครับผมอ่ะ มาดูในตัวแรกกันเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้นะฮะก็จะเป็นโซนิกนะฮะกับ อ่าอะไรนะเขาเรียกว่า กงล้อสีแดงนะครับผมอันนี้ก็ Happy Meal มีนโยนโยบายใหม่นะฮะก็ไม่ต่างจากกับ อของ Hasbro หรือค่ายของเล่นใหญ่ๆที่เป็นกันนะฮะก็คือลด ปริมาณพลาสติกนะฮะแล้วก็ใช้ วัสดุที่เป็นกระดาษนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นมาในกล่องซึ่งผมส่วนตัวผมว่ามันค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ดูดีมีสไตล์กว่าเป็นถุงนะถุงนี้ก็คือฉีกทิ้งไปนะฮะนี่คือเราสามารถเก็บเข้ากล่องได้อย่างไม่เคอะเขินนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้ากล่องนะฮะแล้วก็ คิว อาร์ code โหลด เกมในเว็บนะซึ่งผมโหลดแล้วก็ไม่เห็นมีมันเข้าไม่ได้หรือมือถือกากก็ไม่รู้นะไม่ได้ก็คือเข้าไม่ได้นะฮะก็คือ scan to pay นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะ ช่วงการผลิตอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรเนี่ยบริษัท อะไรนะ ชื่อบริษัท The Marketing Store Worldwide Asia จำกัดนะฮะ ผู้จัดหานะครับผม อันนี้ก็จะมีคำเตือนแบบถุงที่เราเห็นกันอยู่แหละมีภาษาไทยด้วยนะฮะ มีมอกนะครับแล้วก็สินค้านำเข้านะฮะ บริษัท ฮาวีอะไรเนี่ยฮาวี โลจิสติกประเทศไทยนะฮะ แล้วก็ ที่อยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้ตรงนี้จะเขียนกำกับว่า Sonic Ultimate Roller นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองแกะมาดูกันเลยละกันนะฮะว่าข้างในมันเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เออซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสมันมันกลับมายังไงไม่รู้นะของเล่น Happy Meal นะฮะก่อนหน้านี้ก็คือยูกิโอนะแล้วตามมาด้วยมาริโอนะแล้วก็พวกดีเซลก็นะฮะไล่ล่ากันอย่างดุเดือดนะมาอันนี้แกะออกมานะครับผมปึ๊บ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผม อันนี้ก็จะเหมือนให้ตกแต่งนะฮะ ตัว ของเล่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะว่าติดยังไงเล่นยังไง ลูกเล่นก็คือกลิ้งแหละนะฮะประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเอ๊ะจะติดดีไหมนะ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตัวอ่า กงล้อนะ นี่ก็จะเป็นอ่าเหมือนกับร่องให้เอา อ่าเขาเรียกอะไรล่ะอ่า ล้อของ sonic ติดเข้าไปนะครับผมเอ้ยไม่ไอตัว figure sonic ติดเข้าไปนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น อ่าลวดลายนะครับผมน่าจะให้เราติดนะฮะแต่ว่าผมคงไม่ติดสติกเกอร์หรอกนะดูทรงแล้วนะฮะมาดู ของเล่นข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวตุ๊กตุ่น sonic นะ สวยอยู่นะ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยว อืมจะติดดีไหมนะเดี๋ยวลองดูก่อนนะเดี๋ยวนะ อ่าผมอาจจะลองติดเล่นๆดูก่อนก็ได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวลองลองดูถ้าติดแล้ว work ก็จะติดทั้งหมดนะฮะถ้า ไม่ work ก็จะไม่ติดนะฮะ อ่าส่วนตัวนี้นะครับผมก็ หลักๆนะฮะไอตัวล้อเนี่ยผมเป็นตัวแรกที่ผมลองติดนะก็เลยแบบกะผิดนะก็เลยแบบว่าอ่าเขาเรียกไงดีล่ะแบบไอตรงข้างใต้นะแบบ ติดซะเต็มเลยนะ <laughs> ข้างบนนี่แบบโล้นเลยนะประมาณนี้นะครับผมอ่ะแล้วก็อ่า sonic นะฮะของเราก็จะมาในท่าที่แบบหมอบๆหน่อยนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะเราก็จะเอามาใส่นะครับผม เออแล้วก็ไอตัวพลาสติกเนี่ยของล้อทุกอันเนี่ยมันจะเป็นแบบพลาสติกแบบเหมือนแข็งๆเลยนะแข็งๆทนทานมากนะฮะ ประมาณนี้พอใส่ปุ๊บก็จะ อ่าประมาณนี้นะก็สวยดีนะสติ๊กเกอร์เนี่ยก็จัดว่าสวยเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองลองวางดูน้ำหนักมันจะถ่ายไปทางไหนนะอ่าอันนี้เหมือนเหมือนน้ำหนักถ่ายถ่ายไปทางนี้นะ เอออันนี้สมดุลมาเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ไม่ติดนะฮะ มาเรามาดูกล่องที่สองกันต่อนะครับผมมา ปึ๊บ นะ อันนี้จะชื่อชุดว่า Sonic Original Roller นะอันนี้เป็นอ่า Alternate Roller นี้อ่าเดี๋ยวนะ Original Roller อันนี้เป็นดั้งเดิมนะครับผม อ่ะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง นี่ใส่กล่องก่อน อ่าอันนี้ก็จะมาเป็นสติกเกอร์ลายสายฟ้านะ ปึ๊บ นี้ก็จะวิธีการนะครับผมวิธีการติดอะไรให้เรียบร้อยนะ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ลายสายฟ้าอ่าโอเค มาดูที่กงล้อนะครับผมนี่ก็จะเป็นสีฟ้านี่ก็จะมีที่ล็อกมือด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม อ่ะมาดูที่ตัว figure นะครับผม อ่ะมาดูที่ตัว figure นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น figure sonic นะฮะเอ่อจมูกเอ่อ นะฮะ ก็ท่าจังก้าอ่าสังเกตว่ามีน็อตนะ นี่นะมีน็อตอยู่นะครับ เออเดี๋ยว ลองไปติดสติกเกอร์ว่ามันเป็นยังไงนะ เอาละครับพอติดสติกเกอร์เสร็จนะครับผมมันก็จะเป็นลวดลายประมาณนี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะมีสีเหลืองมาตัดนะฮะ ตอนแรกก็ว่าจะอ่าแต่ว่าผมไม่ติดไอ้ตรงนี้เพราะว่าเขาทำ detail มาให้อะนะฮะ แล้วก็ตัวอ่า อะไรนะตัวล้อหมุนนะมันก็จะมีกิมมิคของความเป็นสายฟ้านะครับแต่ว่า สติกเกอร์เนี่ยเขามาให้มานี่แบบติดตามจินตนาการมากเลยนะฮะมัน ไม่มี pattern ตายตัวนะฮะแล้วมันก็ออกจะแบบ น้อยไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าติดเวลาติดเนี่ยก็พยายามติดให้มันเป็นด้านด้านบนซะหน่อยนะฮะตรงฐานไม่ต้องโชว์นี่ก็ปล่อยนะฮะก็ปล่อยปล่อยไปนะฮะแล้วก็ตัว ตัวล้อเนี่ยมันก็จะมีร่องนะฮะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเป็นถาดเป็นไอ้ล็อกสำหรับใส่นะฮะพอดีแบบแทบจะเรียกได้ว่ามันเป็นมันเป็นเบ้าเป็นเป็นบล็อกเลยนะฮะ เวลาใส่ก็ใส่อย่างนี้เลยนะฮะก็กดเข้าไปกรึบให้มันดังกรึบนะฮะ แต่ใส่ถอดเข้าถอดออกบ่อยๆนี่ผมว่าแม่งถลอกแน่นอนนะฮะ เวลาเล่นนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเนี่ยก็ เนี่ยนะฮะก็ น่าจะสนุกอยู่มั้ง นะฮะเนี่ย เออ แต่เหมือนเขาออกแบบให้น้ำหนักมันถ่ายถ่ายไปทางใดทางหนึ่งนะ พอวางปุ๊บมันก็จะกลิ้งโดยอัตโนมัตินะฮะก็ถือว่าน่ารักดีนะข้างหลังมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ถือว่าเออเจ๋งดีเจ๋งดี อ่าประมาณนี้แต่ว่าแบบถ้าลองทำสีตรงรองเท้านี่ไม่แน่ใจว่ามันจะถลอกหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าทำเสร็จนี่ก็คงจะต้องใส่ไปเลยนะฮะผมคงไม่ถอดแล้วนะครับประมาณนี้ มาตัวต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของ sonic นะฮะร่าง Super Sonic นะอันนี้เป็นกงล้อเดี๋ยวนะอันนี้เมื่อกี้เอออ่าประมาณนั้นนะครับผม อันนี้ก็จะระบุว่าเป็น Sonic Ultimate Roller นะฮะเหมือนกันนะ อะไรเนี่ยฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูกันว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับผม อ่าโอเค อ่ะ หรือข้างในนะครับผมอ่ะมีสติกเกอร์นะครับผม อ่ะอันนี้สติกเกอร์ก็จะเป็นสายฟ้าเออเหมือนเหมือนตัว Ultimate Roller จริงๆน่าจะเป็นตัว repaint นะเป็น Super Sonic นะฮะ อ่ะสติกเกอร์เดี๋ยวนะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนไม่เหมือน คนละท่ากันแต่สติกเกอร์ เออไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือนนะฮะไม่ไม่เหมือน สายฟ้าเยอะกว่านะครับผมอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลายสายฟ้าต่อเนื่องนะ อ่ะอันนี้ก็จะมีตัวล็อกอยู่นะครับผมอ่ะ มาดูที่ตัวหุ่นข้างในกันว่าเป็นยังไงนะครับตัวตุ๊กตุ่นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นท่าเบ่งกล้ามนะเป็น Super Sonic ในท่าเบ่งกล้ามนะฮะ พลาสติกก็จะดูแบบ สีด้านๆนะฮะสวยดีนะครับผมโอเค เอาละครับมาที่ Super Sonic นะฮะของอันนี้นี่ผมรู้สึกว่าจะติดได้ลงตัวนิดนึงนะฮะก็คือมันจะเป็นสายฟ้านะผมติดเว้นช่องเนี่ยมันก็จะพอดีเป๊ะอย่างนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะ เป็นช่องใส่เหมือนเดิมนะฮะก็ของลูกเล่นนี้มันเป็นลูกเล่นเดียวกันหมดเลยนะฮะพอสวม แล้วก็ตัว Super Sonic นี้ก็ถือว่าออกมาทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ ถ้าทำสีเพิ่มนิดนึงอ่ะผมว่าไม่ น่าจะสวยกว่านี้นะฮะ อ่ะลองดูปึ๊บอ่ะกลิ้งนะฮะก็ ประมาณนี้นะเอาไว้แบบกลิ้งแข่งกันนะแบบว่าทำแบบเนินแบบบันไดเลื่อนนะแล้วก็ปล่อยนะฮะน่าจะสนุกอยู่แต่ว่าสีคงจะถลอกเละเทะเลยนะฮะประมาณนี้ อ่ะมาที่แบบต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอ่าตัวของเทลนะครับผม นะฮะอันนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ย Tails Original Roller นะครับผม ก็จะเป็นแบบที่หนึ่งนะฮะแบบดั้งเดิมนะ อ่ะ ก็อันนี้ ไม่มีอะไรแตกต่างนะอ่าโอเค อ่ะอันนี้มาดูล้อก่อนนะฮะล้อนี่ก็จะแบบบิดหยีนะ feel เหมือนหญ้าหรืออะไรสักอย่างนะอันนี้ก็ feel แบบ อ่ามันเป็นหางหางของ tail หมุนนะนะฮะเดี๋ยวนะลองดูสติ๊กเกอร์ดีหน้าตาเป็นยังไง อ่าสติ๊กเกอร์นะก็จะเป็นหาง tail จริงๆด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้านะเมื่อกี้นี้ผมลองแปะดูนะมันมันไม่เข้าเลยนะมันมันมันไอ ตัว รองเท้านะมันไม่เข้าเลยมันมันมันติดยากมากนะฮะก็ขอไม่ติดแล้วกันตอนนี้ตัดสินใจแล้วไม่ติดแล้ว นะครับผมอ่ะมาดูที่ ตัวตุ๊กตุ่นนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น tail นะครับผม น่ารักเลยนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็จะ เอาจริงเอ่อ ตัวรองเท้านี่เขาก็กึ่งๆจะบากร่องไว้ทำ detail ไว้ประมาณหนึ่งนะฮะซึ่งซึ่ง น่าจะทำสีตามได้ไม่ยากนะฮะไว้ทำสีดีกว่านะครับผมดูทรงแล้วนะครับไม่น่ายากนะครับผม นะฮะแล้วก็ด้านหลังนี่ก็ เป็น น็อตนะฮะก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ tail นะครับ มาที่ตัวล้อนะครับผมก็อันนี้ให้มาแค่สาม สามชิ้นนะเป็นแบบว่า ประมาณว่าหางมันหมุนติ้วๆนะฮะก็คือฟันหลอไว้อันหนึ่งนะก็คือให้ เดาเลยก็คือประมาณว่าแบบมันข้างใต้มองไม่เห็นก็ไม่ต้องติดก็ได้สิอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น tail นะฮะในสภาพที่กลางหางนะฮะเราก็จะเอามาติดนะฮะ ปึ๊บ อ่ะกรึบโอ้เสียวมันมันแน่นจนเสียวผมเสียวแบบ สีถลอกมากเลยนะผมผมลอง ดันให้มันออกอีกทีนึงนะว่าสีมันจะลอกไหมก็ไม่ลอกนะแต่บ่อยๆก็น่าจะลอกอยู่แหละ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมใส่ใหม่นะฮะ กรึบอ่ะมันก็จะประมาณนี้นะมีสีสีสันลวดลายนะครับผมด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะมีปั๊มลิขสิทธิ์ไว้ด้วยนะครับผมอ่ะ ลองดูนะครับผม อ่าเฮ้ย ตัวนี้มัน มันเหมือนกับว่ามันแบบว่าเออถ่ายน้ำหนักค่อนข้างดีนะตัวนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผม อ่า อ่าประมาณนี้อ่า จับ จับตั้งหัวไม่ได้นะเดี๋ยวนะไหนลอง อ่าเออจริงด้วยจับตั้งไม่ได้ หัวมันจะหัวทิ่มตลอดเวลานะประมาณนี้นะ แบบต่อมานะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็น Tail Alternate Roller นะฮะอันนี้ผมผมมั่วนะ แอล ที เอ๊ะใช่ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะเลอะเลอะเลือนนะฮะจำไม่ค่อยได้ มาดูกันนะว่าข้างในมีอะไรนะครับผม อันนี้เดี๋ยวดูสติกเกอร์ก่อนเลยดีกว่านะฮะ สติกเกอร์ก็จะเป็น อ่า ประมาณนี้นะด้านหลังด้านหน้าก็จะเป็นสายลมนะฮะประมาณนั้นมาดูอ่าตรง อ่า อันนี้ก็จะดีไซน์คล้ายๆอ่าเหมือนเดิมนะฮะมันมันมันก็จะ feel แบบ อ่าเป็นหาง tail หมุนนะฮะหมุนรอบตัวนะครับผม อ่าแล้วก็ลายด้านข้างก็จะเป็นแบบเว้าๆนะอันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเอา tail เมื่อกี้มาเทียบก่อน อ่าต่างต่างกันอยู่นะอันนี้จะเป็นแบบเหมือนเหมือนเป็นเอฟเฟกต์อันนี้จะเป็นรูปหางเร็วๆนะฮะ อ่านะฮะประมาณนี้เดี๋ยวมาดูตัว figure กันว่าเป็นยังไงบ้างตัวตุ๊กตุน โอเค อ่าได้แล้ว เดี๋ยว ตัดเอานะ อ่าอันนี้จะต่างจากอ่าของเมื่อกี้นะฮะตรงที่แบบผายมือนะฮะแล้วก็หน้าเสียยิ้มนะ ที่เหลือก็ไม่แตกต่างนะครับผมนะ อันนี้จะออกเหลืองๆหน่อยมั้ยหรือว่าเขา ฉีดสีอ่าพ่นสีอ่อนไปนะฮะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าตัวนี้สีสีมันจะอ่อนกว่าหน่อยนะครับ อ่า อ่าแล้วก็ต่อต่อไปนะฮะอ่ามาที่แบบนี้นะครับผมก็จะ feel อ่า ตัวด้านข้างเนี่ยมันจะมีลวดลายเหมือนกับสายลมนะประมาณนี้นะ ก็ผมก็ไอตัวนี้ก็เป็นอันนึงที่ผมติดค่อนข้างได้พอดีนะก็ถือว่าดีไปนะครับผมแล้วก็ตัว tail เนี่ยก็จะมาในท่าผายมือนะเราก็จะเอา tail มาใส่นะฮะปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะก็จะโบให้เห็นประมาณนี้นิดนึงนะฮะอ่าลองดูนะถ้าลองจับตั้งนะอันนี้เอออันนี้ balance แฮะ อ่าลองลองกลับหัวดู เออ balance อ๋อถ้าด้านข้างนี่ก็จะ กลิ้งได้อยู่นะ เออประมาณนี้นะฮะ อ่าแล้วก็ต่อต่อไปนะฮะเป็น Knuckle นะครับผมอ่า อ่าอันนี้ก็จะบอกว่า Knuckle Alternate Roller นะครับผม อ่าอันนี้ก็จะแบบหน้ากดๆตึงๆหน่อยนะฮะอ่ะมาเรามาแกะกัน ปึ๊บ อ่ะทำไมแกะไม่ออกอ่ะได้ละ ปึ๊บ อ่ะปึ๊บ นะ อ๋ออันนี้สติ๊กเกอร์อยู่ข้างในเลยอันนี้ก็จะเป็นแบบเอฟเฟกต์สีนะอันนี้มีถุงเท้ามีอะไรด้วยนะครับผม นะเดี๋ยวเรามาดู ตัวล้อนะจะเป็นลายซิกแซกนะสีขาวบนพื้นสีขาวนะ อ่าประมาณนี้ ดูตัวตุ๊กตาอันนี้อันนี้เป็นเป็นกระดาษแก้วเงาเงาเหมือน กระดาษแก้วสำหรับอ่า ห่อพวกขนมไอ้เขาเรียกอะไรนะเมี่ยงห่อเมี่ยงนะ อ่าอันนี้ก็จะแบบเป็นนักเคิลตอนโกรธนะ จะฟีประมาณนี้หน้าตาดุดันอ่าอันนี้ตรงนี้มีตำหนินิดนึงแก้มสีลอกนะฮะหรือว่าสีเลอะไม่ไม่แน่ใจนะ เออเออให้ดูตรงเท้าเท้ามองไม่เห็นสีขาวนะ เป็นปั๊มนะฮะ made in เวียดนามนะฮะ อ๋อเป็นเป็นลิขสิทธิ์ไม่ใช่ made in เวียดนาม อ่าด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ามาที่ตัวของนักเคิลนะครับผมก็อ่า ไอตัวล้อเนี่ยมันก็จะมีแบบลายแบบลายซิกแซกนะฮะประมาณนี้นะครับผมด้านล่างก็จะโล้นไปเลยนะผมไม่รู้จะแบ่งช่องยังไงดีนะฮะ อ่ะแล้วก็ตัวนักเคิลนี่ก็จะมาในสีหน้าดุดันนะก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับผมอ่ะ แล้วก็ ลองเอาติดดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็จะมีแค่ล็อกแค่ช่วงขานะสองสองข้างนะเดี๋ยวนะ อ่ะ อันนี้ไม่ค่อยล็อกเลยฮะเดี๋ยวนะ เออไม่ล็อกเลยเออแปลกแปลกเลยนะ ขอใส่อย่างนี้ดูดิมันจะเข้าไหมไม่เข้า อ้าวทำอ้อต้องเออนี่มัน snap ตรงหมัดนะ ก็คือตรงเนี้ยมันมันไม่ได้ล็อกมันล็อกตรงเนี้ยนะฮะ อ่ะลองดูนะฮะตั้งดูแล้วมันมันจะเป็นยังไงอ่าไม่ไม่ล้มนะฮะกลับหัว ไม่เป็นไรนะฮะอ่ะ อ่ะสมดุล ไม่มี อ่า กินเองก็ได้นะฮะปึ๊บอ่าจะประมาณนี้นะแวบ ดูที่กล่องต่อไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Shadow นะครับผมตัวละครของภาคนี้เลยนะฮะ Shadow Athenroller นะครับผม เนี่ยมัน มัน ซ้ำๆกันเยอะเหลือเกินนะเนี่ยเออชื่อเนี่ยนะฮะ อ่ามาแกะ โอ้อันนี้ห่อห่อเป็นชิ้นเดียวกันมาในนี้เลยนะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็ติดติดมาในตัวของ อ่าอะไรนะของ roller ล้อนะฮะ ก็จะแบบประมาณนี้ทรงประมาณนี้สีดำนะฮะ ตัว Shadow ก็จะประมาณนี้เท่ดีเดี๋ยวเราดูตรงเท้าเท้าก่อน เท้าไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเออรองเท้ามันก็ไม่ค่อยมีลวดลายอะไรเยอะแล้วล่ะนะฮะ มันจะ feel เหมือนเหมือนรองเท้ากันดั้มนะ อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไว้ทำสีเอาแล้วกันนะ ประมาณนี้ ด้านหลังก็จะประมาณนี้อ่า นะครับ อ่ามาที่ Shadow นะครับผม Shadow ร่างปกตินะก็ ตัว Shadow นี่ก็ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างเท่นะรองเท้านี่ก็สวยนะเป็นเอกลักษณ์ไม่ได้ปล่อยโล้นอะไรนะฮะ ถ้าทำถ้าทำสีนี่ก็คือน่าจะสวยอยู่นะ อ่าประมาณนี้นะครับผมตัว Shadow ก็จะยืนประมาณนี้แล้วก็ตัวลายเนี่ยก็ให้มางงๆเหมือนกันนะอันนี้ผมก็เว้นไม่ถูกนะ ก็ห่างบ้างใกล้บ้างนะปุ้ยบ้างนะครับผมอ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ตัว Shadow เนี่ยเหมือนทำท่ากำลังจะวิ่งนะเราก็ใส่เข้าไปนะ snap ไหมอ่า snap ดีนะครับผม ปึ๊บอ่ะ เออแต่มันล็อกไม่ค่อยแน่นมากนะครับผมอ่ะ ปึ๊บอ่ะจะ feel ประมาณนี้เอออันนี้อันนี้มีการถ่ายน้ำหนักค่อนข้าง ทำให้ให้ไหลได้เองนะถ้าวางวางถูกถูกตรงที่แบบว่าตัวที่มัน หนักสุดนะมันไปได้เองเลยนะฮะอ่า ประมาณนี้นะแต่ว่าบางตัวมันมัน balance จัดมันวางวางไว้เฉยมันก็ไม่กลิ้งนะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Shadow นะ นะครับ เท่ดีนะ ผมชอบเป็นพิเศษเลยตรงที่ว่าตรง หัวมันเนี่ยนะฮะทำสีนะฮะไอ้ทำเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ feel นึกถึงอ่าลูฟิโอใน อ่าเรื่องฮุกนะครับผมอ่าผจญภัยนิรแดนนะสมัยก่อนโรบินวิลเลียมนะ ตอนประมาณนั้นนะก็ไม่รู้ว่าเขาได้ได้ต้นแบบมาจากนี้หรือเปล่านะแต่ว่า sonic นี่เขาได้แบบมาจากไมเคิลแจ็คสันนะได้แรงบันดาลใจมาจากไมเคิลแจ็คสัน นะ กล่องสุดท้ายนะครับก็จะเป็นร่างสุดยอดนะนี่ก็จะเป็น Shadow Plus นะฮะ เอ๊ะเขาเรียกว่า Super Shadow หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่แน่ใจไม่ชัวร์นะเพราะภาค Shadow นี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่มันยุค Play สองแบบไม่แน่ใจ นะฮะอ่ะอันนี้ ก็จะมาในแบบแยกกันเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นล้อสีส้มนะ ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นลวดลายนะครับผม อ่าประมาณนี้นะแล้วก็ สติกเกอร์ล่ะเป็นยังไง นะสติกเกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นลายสีส้มๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ จะมีวิธีการติดรองเท้านะ เป็นแถบสีแดงนะครับอ่ะ เดี๋ยวนะปึ๊บ มาที่ตัวสติกเกอร์นะ อันนี้ก็จะสีแบบ feel Sonic นะฮะ แต่ว่าสีมันจะอ่อนกว่าไหม นะ ประมาณนี้เออสีอ่อนกว่ากันเห็นเห็นเลยนะครับผม ด้านหลังก็จะประมาณนี้มีขันน็อตสามเหลี่ยมนะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบกัน นะครับ มาดูที่ล้อนะครับก็จะเป็นแบบลูกศรอย่างนี้นะครับผมก็ ดูแบบก็สวยดีนะ อ่า ก็ดูสวยดีมันยังไงมันแต่ว่าผมว่ามันมันค่อนข้างจมๆนะ อ่ามันไม่ได้สีแบบเหลืองสว่างอะถ้าเหลืองสว่างอันนี้มันจะดีกว่านี้นิดนึงนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาในร่างโซนเอ่อ Shadow นะ Shadow Plus นะฮะ เขียนเป็นเลขบวกนะแต่ไม่รู้ว่ามันคือ Super Shadow หรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ได้ตามช่วง Shadow ฮะก็เลยไม่ไม่ไม่ชัวร์นะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีร่างทองด้วยนะอ่ะอ่ะลองใส่ดูนะฮะกลิปอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าสวยดีนะครับอ่าไหนลองอย่างนี้ดิ อ่าไม่ขยับอันนี้ balance มากๆอ่าอันนี้พอได้พอได้ อ่า อันนี้ นะครับก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการรีวิว Happy Meal นะฮะในชุดของ Sonic สาม นะครับผมก็หลายตัวนะก็ยืนต้องยืนกับหัวนะยืนปกติไม่ได้นะมันหงายมันมันกลิ้งนะฮะ นะฮะก็เพื่อนๆก็ที่ถูกใจก็สามารถกดไลค์ Subscribe กันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดกันกดกระดิ่งติดตามนะฮะเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องอย่างทันท่วงทีนะครับผมHobbyAndNerd ที่นี้ก็ขอจบลงที่นี้ก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ขอให้ท่านสุขโชคดีมีมันนี่ใช้สวัสดีครับ